อาจารย์คีตัดสินใจนำเรือกินม้าด้านริมครับ แล้วเตรียมที่จะนำเม็ดกินม้าฟรี อาจารย์นกกระจิบต้องแก้เกมนะครับด้วยการยกม้านะครับมาตีรุก เพื่อแลกกับโคน แต้มนี้เป็นแต้มเปิดทางเข้าทำนะครับ อาจารย์คีนำโคนขึ้นมากินม้าครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นไปกิน สถานการณ์ตอนนี้เป็นม้าบวกเบี้ยหงายสู้กับเรือนะครับ โดยทางหมาก อาจารย์นกกระจิบได้เปรียบนะครับ อาจารย์คีนะครับนำเรือกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาไล่ เรือมาคอสี่นะครับ จับกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดบุกขึ้นไปครับ อาจารย์คีนะครับยกม้า ขึ้นมาจับกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดนะครับกินแลกกับเม็ดตีรุกครับ อาจารย์คีนำม้าขึ้นไปกิน สถานการณ์ตอนนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่า มีเรือสองลำ คู่ต่อสู้มีเรือเพียงแค่ลำเดียวทำอย่างไรจึงจะ แลกเรือของคู่ต่อสู้ออกไป นะครับแล้วคู่ต่อสู้จะไม่มีเรือไว้เล่น มีเพียงม้า ที่ไว้สู้นะครับ ดังนั้นอาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มเรือมาแลกแต้มนี้ครับ อาจารย์คีนะครับ ถูกบังคับนะครับจึงตัดสินใจกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นไปกิน โคนขึ้นไปผูก อาจารย์นกกระจิบได้กินเบี้ยฟรีอีกตัวหนึ่งครับ อาจารย์คีนะครับกินแรก อาจารย์นกกระจิบกินโคนรุก ขุนขึ้นมาชอช้างสาม อาจารย์นกกระจิบนะครับหาวิธีกินเบี้ยหงายตัวนี้นะครับจึงนำเรือนะครับมาขังไว้ เพราะถ้าหากเบี้ยหงายตัวนี้นะครับถอยกลับไปรวมพวกได้เกมจะเสมอนะครับ ดังนั้นแต้มเรือแต้มนี้ถือว่าสำคัญมากครับ อาจารย์คีตัดสินใจถอยม้าไปที่ชอช้างสอง อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินเบี้ย อาจารย์คีนำม้าขึ้นมาฉอสี่ อาจารย์นกกระจิบนะครับ กินเบี้ยหงาย ตอนนี้เป็นเรือสู้กับม้าแล้วนะครับ ถือว่าหมากดำได้เปรียบนะครับ มาดูเทคนิคการเบียดหมากว่าอาจารย์นกกระจิบจะเบียดหมากชนะปลายกระดานได้หรือไม่ อาจารย์คีนำขุนมาฉอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับไปกอหนึ่ง อาจารย์คีนำขุนขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนะครับตีรุก อาจารย์คีหลบมางอสี่ อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาจอเจ็ด อาจารย์คีเดินเบี้ยยอสามไปยอสี่ อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมางอเจ็ด อาจารย์คียันเบี้ยริมไว้ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับไปเกาะกินเบี้ยไม่ให้ม้าขยับนะครับ อาจารย์คีเดินขุนจอสี่ อาจารย์นกกระจิบหาวิธีวางแผนนะครับ ว่าจะทำยังไงถึงจะได้กินเบี้ยของหมากแดงฟรีสักหนึ่งตัวนะครับคือเบี้ยตัวนี้หรือเบี้ยตัวนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบจึงนำเรือนะครับมาที่ชอช้างหนึ่ง มีแผนเตรียมมาจอดตานี้ครับ แต้มเรือชอช้างหนึ่งถือว่าดีมากนะครับ อาจารย์คีเดินขุนตานี้ครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับ มาชอห้า เกาะกินเบี้ย อาจารย์คีเดินขุนนะครับจอสี่ เรือมาตานี้ครับ เพื่อดูจังหวะว่าหมากแดงจะเดินอะไรถ้าเดินม้าเบี้ยริมจะเสียฟรีนะครับ จังหวะนี้เองอาจารย์คีทำแต้มหลอก ด้วยการยกม้านะครับ มาให้เบี้ยกิน ทำแต้มหลอกให้อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปกินเบี้ยริมนะครับถ้าเรือไปกินเบี้ยริมจะถูกม้าตีรุกคาด ถ้าเบี้ยคว่ำกินม้าเรือจะขาด นะครับ ดังนั้น แต้มนี้เบี้ยคว่ำกินม้าไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อาจารย์นกกระจิบต้องแก้ใหม่ครับ ขยับเรือนะครับ มาชอ5อาจารย์คีนำม้ากลับไปใหม่ครับ อาจารย์นกกระจิบรู้แล้วนะครับว่าขุน ยังอยู่ไม่ดีเท่าไหร่ติดตารุกคาดนะครับ ดังนั้นจึงขยับขุนสักหนึ่งตาครับ แล้วคู่ต่อสู้นะครับ ตัดสินใจนำม้าไปตีรุก อาจารย์นกกระจิบขยับขุน อาจารย์คีดึงม้าถอยกลับผูกเบี้ย แล้วแต้มชนะของเกมนี้ก็คือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาตาเดิมตานี้นะครับ แล้วสังเกตนะครับว่า อาจารย์คีไม่มีตัวเดินครับ ถ้าเดินขุนมาตานี้ ม้าจะขาด ถ้าเดินม้าเบี้ยริมจะขาด ถ้าเดินขุนผูกม้านะครับเบี้ยตัวนี้จะขาด ดังนั้นจะเห็นได้ว่าอาจารย์นกกระจิบจะได้กินเบี้ยคว่ำฟรีและเรือบวกเบี้ยสามารถไล่บีบกินม้าได้จะชนะปลายกระดานได้นะครับและด้วยการเดินเรือแต้มนี้นั่นเอง อาจารย์เซียนคีวงเวียนใหญ่จึงขอยอมแพ้ในตานี้นะครับ